สวัสดีครับผมอาจารย์ธนวัฒน์นะครับพลังหยินหยางสมเด็จพระจันทร์โตนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสนะครับ มางานอาจารย์สุรวงศ์นะครับ สารไม้สักนะครับ ได้มาตรวจสอบพระพลัง
สวัสดีจ้า
หลวงปู่ทิมนะครับ
ปลอดภัยจ้า
ซึ่งพลังนี้
สวัสดีจ้า
ต้องแท้จริงๆนะครับ ถ้าเป็นของหลวงปู่ทิมนี่เราตรวจสอบได้นะครับ ตอนนี้เราให้ได้ถ่ายทอดวิชานะครับ น้องเอกนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ผมนะครับ ตอนนี้เขาได้มา สัมผัสสาธิตเรื่องพลังนะครับ ได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับ ลูก ศิษย์ลูกหาที่ตรวจสอบพระพลังนะครับ เข้ามานะครับมาตรวจสอบพลังแท้นะครับจนประสบความสำเร็จมากครับ วันนี้คนเยอะมากเลยครับ
พี่ พี่เอกครับมาเรียนกับอาจารย์ยังไงครับ
มาเรียนกับอาจารย์ได้ ประมาณปีนึงครับ
ครับผม ทำไมเหตุผลถึงต้องมาเรียนกับอาจารย์ครับ
ก็ผมดูอาจารย์จากคลิปพี่ TraiThep อะครับ
นะ อ่า
แล้วก็ผมก็ เริ่มมีความเชื่อและศรัทธา
ครับ
แล้วผมก็เลยติดต่ออาจารย์ไปก็เลยเข้ามาเรียนอยู่กับอาจารย์
ตอนแรกเคยหัวเราะเยาะยังไงครับเล่าให้อาจารย์ฟัง
ก็เหมือน ตอนแรกดู จากคลิปอาจารย์สุรพลก่อน
ครับ
ตอนแรกไม่เจออาจารย์ก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆแล้วก็ พี่ TraiThep ก็เอาอาจารย์มาออกผมก็ ดูแล้วผมก็หาเบอร์โทรจากคลิปนะครับ
ครับผม
แล้วก็เลยโทรไป
ครับ
ถามอาจารย์ว่าผมเรียนได้ไหมอะไร
อ่า
แล้วอาจารย์ก็บอกว่าให้ส่งรูปมาอะไรประมาณเนี้ย
อาจารย์ครับทุกคนเรียนจากพระวัดพลังพุทธคุณได้ไหมครับ
มันก็ต้องอยู่ที่ว่าบารมีนะครับ
ครับผม
บารมีเราสูงก็คือพลังที่เราสะสมบารมี
ครับ
ถ้ามีพลังบารมี
เหลือโต๊ะ 10โต๊ะเดียวนะคะ
หรือว่ามีการสวดมนต์
สมาชิกอย่าลืมนะคะผ้าเรายังไม่หมดนะคะเหลือโต๊ะ10นะคะ
นั่งสมาธิภาวนา ก็จะได้มี
ยังเหลือโต๊ะ10 นะคะหลวงพิมพ์นะคะยังไม่หมดนะคะ
พลังบารมี สอบได้ง่ายขึ้นนะครับ
คนที่เรียนจากพลังพุทธคุณนี้ต้องปฏิบัติ
ใช่ครับ
สวดมนต์นั่งสมาธิเจริญสติภาวนา
ใช่ครับมันจะได้มีสื่อพลังอย่างเงี้ยไปทางวัด มันจะง่ายขึ้นอีกเยอะเลยครับเพราะว่าเราต้องตรวจสอบก่อน
ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นลูกศิษย์เราต้องตรวจสอบเขาอะอย่างน้องเองเนี่ย เราตรวจสอบเขาว่าเขามีบารมีพอไหมนะครับที่จะเรียน
ครับ
แต่ถ้าไม่มีบารมีพอเราก็ไม่ฝึกฝน
ครับ
เพราะฝึกไปมันก็ยากอย่างเงี้ย ถ้ามันมีต้นทุนอยู่แล้วมันก็จะง่าย
อาจารย์ครับเรียนกับอาจารย์เสียตังค์ไหม
ก็มีไม่มากนะครับแต่ก็คือเราไม่ได้ว่า เรียนแบบแพงๆอะไรเงี้ยนะครับ คือก็อย่างมากก็หลักก็5,000อะไรเงี้ยนะ
ครับผม
5,000นี้หมายถึงว่ามีทั้งอุปกรณ์แต่ตอนนี้อาจจะขึ้นเพราะว่าอุปกรณ์มันแพงขึ้นนะครับ
เอ้าอาจารย์ค่าเรียน5,000เลยเหรอ
คือ สองอย่างนะครับ
ครับ
5,000นี้ถือว่าน้อยมาก
สอนอะไรบ้าง5,000
5,000นี่สอนวิชาตั้งแต่พลังวัดคืบนะครับ
ครับ
แล้วก็พลังลูกติดนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมาพลังหยินหยางตามบทนะครับ
ครับ
ถ้าคุณผ่านขั้นตอนพลังนี้ได้นะคุณก็จะสามารถตรวจสอบพลังพุทธคุณในองค์พระได้
มีคนที่ใหญ่ๆโตๆมาเรียนเยอะไหมครับอาจารย์
มีครับมีนักธุรกิจเนี่ยเจ้าของกิจการ เจ้าของแบงก์อะไรเงี้ยครับ ตัวเงินเนี้ย คือเขามาเรียนแล้วเสร็จเขาก็ไปใช้กับเขานะตรวจสอบเรื่องเงินทองอะไรเงี้ยว่าวันนี้เขาจะได้ธุรกิจ ดีไหมเงี้ยด้วยพลังนะครับ
ครับ อ่ะสอนอยู่กี่วันครับ
บางคนอยู่ที่บางคนนะครับถ้าเขามีวิชามีบุญเก่ามีบารมีเก่าเขาก็จะเรียนง่ายขึ้นครับ
พี่เอก ครับพี่เอกเรียนอยู่กี่วัน
ผมฝึกประมาณ เป็นเดือน
เป็นเดือน ฝึกเองที่บ้านทั้งมาฝึกที่นี่
ฝึกที่บ้านครับ
ฝึกที่บ้านด้วย
ต้องเหมือนเรา ต้องพยายามเองด้วยครับ
ครับผม
ถ้าจะไปเรียนเหมือนนะทุกวิชาที่อาจารย์สอนถ้าเราไม่พยายามด้วยมันก็ไปไม่ได้
ครับผม อันนี้นะครับเราจะวัดพลังพุทธคุณพระที่เก็บจากรูปเล่าให้ฟังได้ยังไง
ก็ผม เช่าจากรูปว่าเวลาคนมีส่งรูปมาให้ผมก็เลย วัดจากพลังจากรูปอาจารย์ก็ทำได้
ครับ ครับอาจารย์ธนวัฒน์ จับพุทธคุณจากรูปถ่ายได้
ได้ครับมันง่ายนิดเดียวเพราะ
ครับ
พลังนี้เป็นพลังจักรวาลมันไปทั่วโลกนะครับ
ครับ
โลกนี้มันอยู่ตรงไหนเราก็ตรวจสอบได้ ทางต่างประเทศเราก็ตรวจสอบได้หมดครับ
อาจารย์เก็บตังค์นะปกติครับเดี๋ยวสักครู่ครับพี่เดี๋ยวสักครู่ครับ ปกติแล้วมีคนมาจะให้จับไหม
มีครับมาหาถึงออฟฟิศเลยครับมีเยอะเพราะว่า
ครับ
มันทั่วประเทศนะครับ
ครับ
มีคนนักธุรกิจมา ตรวจสอบ หลักพลังเนี่ยเยอะ
ครับ
เขาทำธุรกิจไงไอ้เนี่ยแล้วเราก็ตรวจสอบให้เขาว่าบารมีที่จะเสริมเขาได้นะด้วยพลังหยินหยางเสริมได้ทุกพลัง
ครับ
แต่พลังของพระนี่ต้องฝึกวิชาที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยเขาก็จะ
ครับ
ครับอาจารย์
มาเข้ามาหาเรา
ปลอดภัยครับ
เราก็จะได้มีการถ่ายทอดให้เขา แล้วถ้าเราเรียนนี่เราก็ให้เขาถ่ายทอดเนี่ย ในการฝึกเนี่ยมันต้องทำคลิปมาให้ผมศึกษาดูว่ามาดูว่าพลังเขาได้ไหมไงสอบครับเป็นการสอบ
ต้องสอบด้วย
สอบครับ
ใช่ครับสอบครับส่งคลิปมาทาง
สอบ ทางไลน์นะครับคุณต้องสอบนะครับไม่งั้นก็ไม่รู้ว่า
ไลน์
เราถึงขั้นไหนนะครับมันมีเป็นขั้นตอนในการสอบนะครับ
ครับ อาจารย์สอนไปถึง100 คนหรือหลายร้อยคนแล้ว
ก็เยอะนะที่เขาฝึกได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่อย่างน้อยๆก็มีวิชาวัดเพื่อกับลูกเด็กอย่างที่เขาได้แต่พลังจิตหนามันต้องขั้นตอนนะบทขั้นตอนเป็นบทนะที่เราให้คิดไป คุณต้องทำตามขั้นตอน ทีละขั้นเนี่ยทีละบทจนถึง15 บทอะไรนะครับ
ครับ
ถึงจะจบ
วัดคืบวัดศอกก็ต้องเรียน
ต้องเรียนครับต้องพลังเหมือนกันหมดนะครับ พลังวัดเพื่อกับพลังลูกดิ่งพลังหยินหยางต้องตอบโจทย์เหมือนกันถึงจะเป็นพาแท้ครับ
ครับ ครับ
ในหลักการจริงๆถ้าตรวจสอบอย่างเดียวเขาก็ไม่เชื่อนะแต่อันนี้เราตรวจสอบจริงนะครับมันจะประสบความสำเร็จได้
ครับ
เหมือนในวันนี้ ผมก็ให้ลูกศิษย์เขา ตรวจสอบนะเขาก็สามารถทำได้แล้วก็เหมือนสอบเขานะครับ
ครับ ครับ
เราสอบเขาเหมือนกับให้เขาทำลองทำดูอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ปล่อยให้เขาแล้วก็ไปขึ้นเวทีอะไรเงี้ย
ปล่อยให้เขาทำปล่อยได้แล้วบางลูกศิษย์บางคนทำได้
บางคนทำได้หลายๆได้หมดนะครับ
อาจารย์ผู้หญิงเรียนได้ไหม
มีลูกศิษย์มาเรียน บางคนก็เป็นผู้หญิงก็มี
ครับ
ก็นักธุรกิจนะครับ ที่เป็นเจ้าของตัวเงิน เป็นธนาคารเกี่ยวกับการเงินนะครับ
ครับผม
เขาเป็น ซีโอของการเงินเนี่ย เขามาเรียนกับผมทุกวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม เขาเรียนเอาไปใช้อะไรครับ
หนึ่งพระเครื่องเขาสองคือเรื่องการเงินเขา
ครับ
เรื่อง สินค้าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเราตรวจสอบให้เขาได้
ครับ
ของให้เขาจริงได้ เขาก็ศึกษาพอเห็นผลเขาก็ไปทำ แล้วเราก็เปิดพลังจักรวาลให้เขาเปิดตรงนี้นะครับเราเปิดพลังงานให้เขา แล้วก็ไปทำธุรกิจก็ประสบความสำเร็จเข้ามา
พี่ไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนอกจากจับพลังพระเครื่องหรือเก็บไว้ซื้อพระอย่างเดียว
ก็ส่วนหนึ่งก็ซื้อพระด้วย แล้วก็มา ฝึกกับอาจารย์ตลอด
ครับ
แล้วก็ไปใช้ด้านอื่นได้เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นอาจารย์เพราะผมไม่เก่งเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะลองให้อาจารย์จับพระของอาจารย์เนี่ยนะครับ พี่กิติศักดิ์กำลังออกคลิปอยู่ บ้านนั่งได้
เอาเลยเอาเลย
ครับผม เดี๋ยวพี่จะจับพลังให้ดูนะครับ อย่างพระเนี่ยจะจับอะไรบ้างได้บ้างพระหลวงปู่ทิมเนี่ย
หลวงปู่ทิมนี่เป็นสายของคุณไสยเยอะ
ครับ
แล้วก็สิ่งโชคลาภสิ่งเรียกร้องได้นะสามารถหวยเผยอะไรก็ได้นะ
ครับหมดหรือยังครับตอนนี้
มันสามารถ เรียกให้เขาหลวงปู่ทิมมาช่วยเราได้ครับด้วยความจนนะเพราะพระ
ครับ
ก็รอรับ
หลวงปู่ทิมนี่เป็นพระอันดับหนึ่งที่สามารถเรียกทรัพย์ได้
ท่านสมาชิกอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้
ครับ
ทรัพย์ได้
ท่านใด ที่ติดรางวัลที่หนึ่งครับรีบมารับรางวัลได้เลยนะครับหมดหรือยังครับตอนนี้
เรียกทรัพย์ได้นะครับ เป็นครูบาอาจารย์ของผม
ยังค่ะยังค่ะยังเหลืออีกหนึ่งนะเจ้า
เป็น ครูบาอาจารย์ผมนะ
เสร็จแล้วค่ะเหลือแค่หนึ่ง
หลวงปู่ทิมนี่
ครับผม
เป็นครูบาอาจารย์ผมเลย
ก็เป็น
ท้ายนะคะสมาชิก
ครับ
เพราะสมัยนั้นนี่นะครับ
เจ้าสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนะครับท่านสมาชิก
สมัยนั้นเนี่ยหลวงปู่ทิมเนี่ย
ทุกท่านนะครับ
ถ้า
วันนี้เราก็ได้อยู่กันถึงที่สุด
ผมไม่มีหลวงปู่ทิมมา ช่วยเหลือผมเนี่ย
ของงานในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ผมแย่มาก เพราะผม ไป
ช่วงอยู่ใน
ที่ตลาด
ระยะสุดท้ายโค้งสุดท้ายเลยนะครับ
ชลประทานนะครับที่ต้องทำพระเนี่ย
เรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ผมไปขอท่านนะครับ ขอให้ได้
ก็คงคิดว่าจะเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับเรื่อง
หลวงปู่ทิมสักองค์หนึ่งอ่ะ
การรับพระ
พอเราตรวจสอบพลังเป็นปี 15 นะครับ
คูปองของสมาชิกทุกท่านก็คงจะ
พอปี15 เสร็จ
ไม่มีปัญหาคงจะเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ
เราได้องค์นี้มามันมีตะกรุด3 ดอกนะครับ
ครับ
ตะกรุดทองคำ3 ดอก
ก็ขอ
ตั้งแต่ได้องค์นี้มาเลยทำให้ผมเปลี่ยนแปลงชีวิต
ขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้มา
ครับ
ทำให้ผมเนี่ย
ร่วมงานชมรมของเราในวันนี้นะครับสุดท้ายนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
มีโอกาสได้ตังค์ได้เงินได้ทองเข้ามาอย่างเงี้ย เปลี่ยนแปลงเลยเราขอได้พอขอได้แล้วเนี่ยเราก็เลยศรัทธาท่าน
โชคดีนะครับมีชัยทุกๆคน
ครับ
แล้วก็เคยไปรักท่าน
นะครับข โอกาสหน้าเราได้มาร่วมกัน
ที่ ระยองอะไรเงี้ย
มาเจอกันใหม่พบกันใหม่นะครับ
ได้ไปกราบไหว้ท่านขอเป็นลูกศิษย์ท่าน
ขอให้ท่านเจอแต่สิ่งดีๆเจอพระดีๆนะครับเป็นมงคลดีกับชีวิตทุกๆท่านนะครับ
แล้วก็ อาจารย์ก็เลยถ่ายทอดวิชา ให้ผมมาเผยแพร่กับอาจารย์สุรพงศ์
ครับ
ว่า
แล้วก็อย่าลืมในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับเราไปพบกันที่พุทธวิชาลัยอีกครั้งนะครับ
ปี 15เป็นพระแท้นะ ส่วนปี17 นี่ไม่ใช่นะครับ ไม่มีพลังเลยนะครับ
ในการจัดประกวดอนุรักษ์พุทธศิลป์ไทย
เป็นพระเหมือนกันแต่ไม่มีพุทธคุณเป็นพระขึ้นชื่อว่าพระหลวง
ไม่มีพุทธคุณ
ของคณะศิษย์มัทุรีนะครับ
ปู่ทิมเหมือนกัน
ตร
แต่
ในการจัด
วจสอบ
พุทธคุณ
ประกวดในวันที่
ได้
ครับผม
5 กุมภาพันธ์
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ทำให้ดูนะครับผม
เดี๋ยวเราทำเสร็จนะลองให้ลูกศิษย์ครับเหมือนเป็นการสอบนะครับลูกศิษย์ก็ต้องทำนะครับมีเครื่องวัดนะครับ
ครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับว่าเราอัดเทปในการที่เขาแจกรางวัลอยู่
ต้องมีอุปกรณ์นะครับ อย่าเสียงดังนิดหนึ่งครับ
จะเสียงดังนิดนึงนะครับ
ซึ่งเราตรวจสอบอะไรได้นะ
ครับ
ครับผม อันนี้หลวงปู่ทิมนะครับถ้าแท้นะก็ต้องมีพุทธคุณเลย พลังเขาแรงมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าหลวงปู่ทิมได้เอา กระดูกของ ลูกศิษย์อะไรเงี้ยที่ตายนะอะไรเงี้ย ให้มาจากเป็นเขาเรียกว่าเป็นผีนะครับให้ทำเป็นเทวดา จะเอา
มาช่วยสร้างบารมี
สร้างบารมีถ้าทำตามนี้ก็จะเป็นเทวดาได้
ครับ
นี่ครับหลวงปู่ทิม เนื้อ อันนี้จะเป็นเนื้อผง ไม่ได้เนื้อเหลืองนะครับ
ครับ
เนื้อเหลืองหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้ถ้าทันนี่นะ นี่หลวงปู่ทิมนะครับ นี่พลังแรงมากนะครับ แท้เลยนะครับ นี่แท้นะครับหลวงปู่ทิม ลูกได้มาเยอะมากนี่แสดงว่ามีสายของหลวงปู่ทิมอยู่พลังนี้ครับ คือถ้าเป็นลูกศิษย์ก็จะได้พระที่แท้ๆเข้ามา
ครับ
นี่ก็แท้เลยนะครับ สี
อาจารย์เอามือนิ่งนิดนึงเดี๋ยวคนเขาตั้งข้อสงสัยว่าอาจารย์มือไม่นิ่ง
นี่นะครับ นี่นะครับ นะ เวลามือเรานิ่งๆนะครับไม่ได้ทำอะไร เป็นการต้องฝึกวิชาครับวิชาพลังหยินหยางเนี่ยต้องฝึก อันนี้เป็นพลังจักรวาลแต่น้องเอกอาจจะยังไม่ถึงขั้น16ชั้นฟ้าอย่างนี้ครับ ก็ยังแต่ถ้าฝึกวิชาคืออย่างนี้ครับ พลังอันนี้เราใช้ฝึก ตรงเลยนะครับ มันจะมีพลังงานถ้าจับทางนี้มานะครับ นะมันมีพลังงานแท้นะครับ
ครับ
เดี๋ยว เราดูเนื้อนะครับมีหลายเนื้ออยู่นะครับ สบู่เลือดอะไรนี่ครับ เนื้อเหลืองเนื้อเขียวก็มีนะครับของหลวงปู่ทิม
ครับผม
หลายเนื้อนะครับที่ท่านสร้างขึ้นมาเป็นปี15นะเราถามก่อนว่าปี15ไหมนะครับ อันนี้เป็นปี15นะ ปี15ปี15ก่อนปี15อันนี้ปี14นะ ปี15อันนี้ปี15 ลองเช็คดูหน่อยนะครับผมจะทดสอบนะครับ ทดสอบลูกศิษย์ผม เพราะลูกศิษย์เขามีข้อแม้ว่าเขาเช็คได้อย่างนี้
ครับ
ผมจะต้องให้ทดสอบแล้วว่าอันนี้คือ ปี 14 ใช่หรือเปล่านะ
ใช่หรือเปล่า
นี่ต้องทดสอบอีก ปี14มันอยู่ในยุคระหว่าง14กับ15นะครับ
อยู่ระหว่างกึ่งกลาง
กึ่งกลางนะครับ เราจะให้เขาให้น้องเอกเขาทดสอบนะว่าพลัง เดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะครับ ว่าเหมือนกันไหม ถ้ายังไม่เหมือนกันก็ยังต้องฝึกอีกทีหนึ่งนะครับฝึกวิชาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
ลองทดสอบดูนะครับพลังหนึ่งอย่างต้องทดสอบได้ต้องเหมือนกันเนี่ยมัน จะมีพลังงานเนี้ย
พระองค์จริงพลังงานจะเยอะ
เยอะมันพลังออกมาเลยนะครับ พลัง เดี๋ยวเรามีพลังนะครับ แล้วเราก็ถามเลยนะครับถามเลย ปี15ไหม
ถามปีอื่นก่อน
อยู่ระหว่าง นะ
ถามปีผิดบะถามปีที่อื่นก่อน
ครับตรงนี้ก็เป็น
ปีอื่นก่อน
ช่วงสุดท้ายแล้วที่
ปี 14ไหม
ท่านได้มารับพระกันทั่วทุกคน
อันนั้นมันขึ้นน้อยนะครับ
ครับวันนี้ก็คงจะ ได้รับรางวัลกันทั่วทุกท่านนะครับ
ปี ผมต้องถามปี 15นะ
ที่ได้ติดรางวัลที่หนึ่ง
ปี 15นะ
วันนี้ถือว่าทุกท่าน
อันนี้คือปี 15นะ
มีพระ
ปี15จะแรงนะครับ
ติดรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่าน
อันนี้เราตรวจสอบปี 16 นะ ปี16เนี่ย
ได้สิ่งดีๆนะครับ
เห็นว่า ปี16มันขึ้นน้อยมันไม่ใช่ปี
กลับไปแล้วก็ขอให้ทุกท่าน
อันนี้เราถาม
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับในชมรมไม่มีสิ่งประการใดมอบให้นะครับท่านประธานชมรม
ปี 15นะ ปี 14 14 พลังมันมาแต่พลังมันไม่ใช่
ท่าน สุรพลสารไม้สัก
ต้องปี 15นะ
นะครับไม่มีอะไร
ครับ
นะ
ตอบแทนน้ำจิตน้ำใจของเพื่อนสมาชิกทุกๆคนก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้
ต้อง ฝึกอีกนิดนึงนะพลัง คือเราจะให้เขา แยกแยะให้ถูกว่า
มาร่วมในงานของผมในครั้งนี้
เป็นผ้าพลังสีไหนได้นะตอนนี้ก็ระดับหนึ่งแล้วครับถือว่าใช้ได้แล้วพลังใช้ได้แต่อีกนิดหนึ่งก็จะดีขึ้นนะครับฝึกเรื่อยๆ
เฮ้ยพี่เอกทุกวันนี้ฝึกอยู่ไหมฝึกเพิ่มเติมทุกวันไหม
ผมฝึกก็มีบ้างถ้าว่าง
ครับ
แต่ตอนนี้มันยุ่งก็ไม่ได้ฝึกแต่ก็สวดมนต์ทุกวัน
ครับ ครับ
นะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอให้มีความสุข
คนที่ฝึกพลังนี้ต้องสวดมนต์
ใช่ครับต้อง
ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ
สวดมนต์ทำสมาธิ
ทำสมาธิ
ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกท่าน
ด้วยจิตเรานิ่งนะ
ครับ
นะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยและขอให้มีความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองทุกๆคน
พลังเรามาที่จิตนะมาที่ตา อะไรเงี้ย แล้วเราจะประสบความสำเร็จมากขึ้น
นะครับ ครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่าน
เราจะสามารถตรวจสอบได้
มีความโชคดีมีชัยทุกๆคนนะครับ
ครับผม
หลวงปู่ทิมนี่ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์
ก็ขอให้ได้มีโอกาสพบกันใหม่ในงานหน้านะครับต่อไป
ที่ ทำให้ผมมาเกิดขึ้นมาใหม่นะ
ครับสิ่งหนึ่งประการใดถ้าชมรมขาดตกบกพร่องก็ขอประทานอภัยให้กับเพื่อนสมาชิกทุกๆคนด้วยนะครับ
ตอนผมตกอับนะครับ พอได้หลวงปู่ทิมมาองค์เดียวเนี่ย ผมก็เกิดเลยนะถูกหวยถูกอะไรเปลี่ยนชีวิต
ถ้าสิ่งใดที่มันเป็นการตกบกพร่องหรือว่าเป็นการ
ได้เลยนะครับ
ขาด สิ่งใดที่
นี่นะครับเป็นความเชื่อของกลุ่มอาจารย์ธนวัฒน์นะครับ
ให้ความไม่สะดวกหรือว่า
ซึ่งหลายๆคนเชื่อตาม
เชื่อตามผมวันนี้ยิ่งวันนี้นะครับ
เป็นที่ไม่สบายใจก็ต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ถ้าสิ่งใดมันเป็นสิ่งที่ดีก็ขอมอบให้กับเพื่อนสมาชิก
100% รับรองได้ว่าเขาศรัทธาผมแน่นอน
ครับผม
ในงานนี้นะ
ทุกๆคน
รับรองได้ว่าเป็นหนึ่งเดียว
นะครับขอให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้
ในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ร่ำรวยยิ่งขึ้นไป
นี่นะครับ
ด้วยทุกท่านเทินนะครับขอให้มีความสุขโชคดีก็ขอยุติการใช้ไมค์แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้
งานถัดไปเราอาจจะเจออาจารย์ธนวัฒน์ในงานนะครับก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ เอกมีคนมาให้จับพลังไหมเพื่อนๆ
ก็มีบ้างแต่ว่าไม่เยอะ
ท่าน สมความปรารถนา
ไม่เยอะ
เขาส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเชื่อ
จริงๆมีความมุ่งมั่นปรารถนาที่ตั้งเอาไว้ก็ขอให้
ส่วนยังไม่เชื่อ นี่นะครับถ้าใครเชื่อก็มาลองดูถ้าไม่เชื่อก็ลองดูเพื่อจะให้รู้ว่าเป็นยังไง
กันทุกคนด้วยเถิดสาธุ
ผมคิดว่านะงานนี้นะวันนี้นะ จะทำให้น้องเอกเขามีประสบการณ์มากขึ้น
ครับ
ได้รู้จักคนมากขึ้นมีลูกศิษย์ลูกหาเขาจะมาตรวจสอบพลังเขาจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้คือเราถ่ายทอดพลังให้เขา
ครับ
ลองทำดูอย่างเงี้ยเป็นประสบการณ์ในชีวิตเขาอะ
ครับ
จากการที่ว่าไม่เคยเจอคนเยอะๆเจอพลังเยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วได้มาตรวจสอบเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเก่งแข็งแกร่งยิ่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพลังก็จะมาก
ครับผม นี่นะครับเป็นความเชื่อเรื่องการจับพลังหยินหยางพระเครื่องลูกตุ้มลูกดิ่งแล้วก็วัดคือและ
ลูก วัดคือ
วัดคือสอนหมดเลย
สอนหมดเลยครับสอนให้ มั่นคงเลยตรวจสอบได้จริงเลยอย่างเงี้ย
ครับผม ขอบคุณมากครับผม ก็อยากได้พระของอาจารย์เอกนะครับ สายจับพลังนะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ตามที่โชว์นะครับ 0839295266 นะครับเป็นความเชื่อของกลุ่มสายจับพลังนะครับถ้าใครไม่เชื่อไม่ต้องติดต่อหรือไม่ต้องอะไรตั้งแต่ต้นเสียเวลานะครับ
แต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย คนในประเทศไทยนี่ เชื่อ 100% เลย ครับแม้แต่ท่านผู้การอะไรอย่างเงี้ยเรียกผมไปสอบเรียกผมไปคุยอย่างเงี้ย เขาชื่นชอบมากเลยนะครับผู้การที่เข้ามานี่นะ
ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ